สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของเล่น จุดประสงค์การเรียนรู้อนุบาล1เราเรื่องราวจากนิทานด้วยประโยคสั้นๆได้ บอกลักษณะของของเล่นได้จากการใช้ประสาทสัมผัส และจับคู่ภาพที่เหมือนกันได้ อนุบาล2เราเรื่องราวจากนิทานเป็นประโยคต่อเนื่องได้ บอกลักษณะของเล่นได้จากการใช้ประสาทสัมผัส และจับคู่ภาพกับเงาได้ค่ะ และพี่อนุบาล3เราเรื่องราวจากนิทานได้ต่อเนื่อง พูดอธิบายลักษณะของเล่นได้จากการใช้ประสาทสัมผัส และจับคู่ภาพกับเงาที่ถูกทับซ้อนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ ณ ร้านยายขายทุกอย่าง หลินเด็กหญิงแสนน่ารัก ช่วยยายขายของที่ร้านทุกวัน วันนี้ยายบอกให้หลินช่วยไปเอาของเล่นในห้องเก็บของหลังร้านมาแขวนเพิ่มที่หน้าร้าน หลินเดินเข้าไปในห้องเก็บของ ซึ่งภายในห้องมืดมาก หลินจึงใช้ไฟฉายส่องจนพบกับเงาบางอย่าง เด็กๆช่วยหลินดูหน่อยว่าคือเงาของอะไร คือหุ่นยนต์นั่นเอง เด็กๆช่วยหลินดูหน่อยว่าคือเงาของอะไร คือกองนั่นเอง ทันใดนั้นก็มีเงาบางอย่างเกิดขึ้นอีก เด็กๆช่วยหลินดูหน่อยค่ะว่าคือเงาของอะไร คือตุ๊กตาหมีนั่นเอง หลินพบเข้ากับเงากลมๆ เด็กๆช่วยหลินดูหน่อยสิคะว่าคือเงาของอะไร คือลูกบอลนั่นเอง หลินส่องไปชั้นล่างสุดและพบกับเงาบางอย่าง เด็กๆช่วยดูหน่อยสิคะว่าคือเงาของอะไร คือรถของเล่นนั่นเอง เมื่อส่องไปข้างๆรถของเล่น หลินก็ได้พบกับเงาบางอย่าง เด็กๆช่วยดูหน่อยสิคะ ว่าเป็นเงาของอะไร คือเลโก้นั่นเอง หลินนำของเล่นมาแขวนไว้ที่หน้าร้านตามที่ยายบอก ตอนนี้ร้านยายขายทุกอย่างพร้อมเปิดให้บริการแล้วค่ะ มาดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ อนุบาล1จะได้จับคู่ภาพเหมือน อนุบาล2จะได้จับคู่กับเงา และอนุบาล3จะได้จับคู่กับเงาที่มีภาพทับซ้อนนะคะ คุณครูจะสาธิตวิธีการเล่นของน้องอนุบาล1ให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆแกะตัวเลือกออกมาวางเรียงนะคะ คุณครูเลือกหยิบรูปหมีมา และเด็กๆก็ไปหาดูซิว่าเอ๊ะรูปหมีที่เหมือนกันอยู่ไหน เมื่อเจอแล้วให้เอามาวางไว้คู่กันแบบนี้เลยนะคะ แล้วเด็กๆก็เล่นเองจนให้ครบทุกคู่เลยนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเล่าเรื่องราวจากนิทานให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ